สวัสดีครับผมมิเตอร์วันอีโคพลัสจากช่อง YouTube สินทรัพย์วันอีโคพลัสแปลเสียงภาษาไทย ดีใจที่ได้พบคุณครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมจะมาพูด การนำเสนอเกี่ยวกับคลิป YouTube ของช่อง YouTube ลักซอทีวี ในหัวข้อ บัญชี QFS ส่วนบุคคลของคุณได้รับการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับบัตรเพื่อเข้าถึงเงินของคุณ ไปแปลกันเลยยอยอและผมต้องแจ้งข่าวดีให้คุณทราบว่าบัญชีการเงินควอนตัมของคุณได้รับการเปิดใช้งานแล้ว แต่มีโปรโตคอลบางอย่างที่เราทุกคนต้องปฏิบัติตาม ผมอยากบอกคุณว่าเงินนี้อยู่ที่นั่นมานานแล้ว ระบบควอนตัมมีข้อมูลนี้เก็บไว้ผ่าน ดี เอ็น เอ ของคุณ มันมีข้อมูลของคุณทั้งหมด มันรู้ดี แต่มีขั้นตอนบางอย่างที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้ระบบนี้สามารถเปิดใช้งานกับคุณได้ มาเริ่มด้วยข้อมูลกันเลย สิ่งแรกที่คุณต้องเข้าใจคือคุณไม่จำเป็นต้องกำหนดค่าบัญชีของคุณ QFS ถูกสร้างไว้แล้ว มีข้อมูล ดี เอ็น ดี ของคุณ มีที่อยู่ของคุณ มีอายุของคุณ มีเอกสารทั้งหมดจากระบบเลือกตั้งของประเทศของคุณ รู้ไหมว่าคุณใช้ธนาคารใด คุณมีบัตรเครดิตอะไร รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณ ประวัติเครดิตของคุณ หากคุณเป็นผู้จ่ายที่ดีหากคุณเป็นผู้จ่ายที่ไม่ดี หากคุณขาดเงินสด ระบบจะรู้ว่าทำไมคุณถึงขาดมันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับคุณโดยอัตโนมัติ แต่ไม่ต้องปล่อยให้เรื่องนี้ทำให้คุณเครียด เพราะนี่คือส่วนหนึ่งของความจริงอันยิ่งใหญ่ ระบบผู้ดูแลทรัพย์สินแบบดั้งเดิม และหลอกลวงของกลุ่มคนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นและ เครื่องมือจัดการกลุ่มก็ถูกสร้างขึ้น และระบบการเงินนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่มีหนี้สามารถนำไปใช้ได้ส่วนผู้ที่ไม่มีหนี้กลับอยู่นอกระบบคณะทำไมล่ะ เพราะเขาไม่มีบัญชีธนาคาร ไม่มีวงเงินสินเชื่อ เครดิตไม่มีจำนอง ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีอะไรเลย ดังนั้นคุณจึงไม่ถือว่ามีตัวตนในระบบ และเนื่องจากคุณไม่มีตัวตนจริง คุณจึงอยู่ภายนอกการควบคุมของคณะการจัดการ กับบาลิสติก แต่ผู้ที่ยังคงอยู่กลับติดอยู่ในเงื้อมมือของระบบซิ่งนี้ทำไมคุณถึงซื้อรถด้วยเครดิตสินเชื่อบ้านโทรทัศน์ใช่ไหม พวกเขาจึงขายบัตรเครดิตที่มีชื่อดังที่คุณสามารถใช้ได้เหล่านี้ให้กับคุณ ทำทุกอย่างแล้วคุณก็ติดกับหนี้ที่คุณไม่สามารถจ่ายชำระได้ที่คุณก่อไว้ คุณเข้าสู่สินเชื่อที่อยู่อาศัย และวันนี้ดอกเบี้ยในปัจจุบันก็เพิ่มขึ้น และคุณไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ฉันต้องการอยากจะบอกคุณว่า QFS มาถึงแล้ว เพื่อการที่จะปลดปล่อยพวกเราทุกคน จึงเกิดขึ้นสิ่งที่เรียกว่า ยุคแห่งหนี้สิน และระบบนี้กำลังจะยกเลิกหนี้ทั้งหมด หนี้สินแล้วคุณจะพูดว่า ทำไมคุณถึงจะยกเลิกหนี้ของฉันง่ายมาก คุณจะมีเงินสดหมุนเวียนมากมายจน คุณจะสามารถยกเลิกได้แบบนี้ ดังนั้นหากคุณมีบ้าน ที่ราคา แปดหมื่น หรือ ศูนย์ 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 และระบบให้คุณมีเงินจำนวนมากแก่คุณ เงินที่เกินหนึ่งล้านหรือสองล้าน ตัวอย่างเช่น คุณจะไม่ไปยกเลิกหนี้ของคุณ คุณต้องทำความสะอาดทุกอย่าง และยกเลิกทุกอย่าง จากนั้นคุณจะออกจากระบบเดิมโดยอัตโนมัติ และอยู่กับระบบใหม่ แต่คุณต้องเข้าใจบางอย่างอย่าหลงกลกลวงเชื่อสิ่งเหล่านี้ คุณต้องอยู่ในกลุ่ม QFS เพราะที่นั่นเราจะส่งข้อความถึงคุณ และเราจะเปิดใช้งานคุณ และเราจะแจ้งให้คุณทราบ และคุณต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมรายเดือนคงที่ เพราะหากคุณไม่จ่าย คุณจะออกจากระบบ คุณไม่ต้องจ่ายเงินให้ ให้คุณต้องระวังเรื่องนี้ด้วย กินเรื่องราว QFS กำลังจะบอกคุณว่าต้องทำอย่างไร และฉันจะบอกคุณว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร สำคัญเพราะผมมีข้อมูลที่ผมต้องการจะมอบให้กับพวกคุณทุกคน ก่อนอื่นเลยเนื่องจากข้อมูลนี้บอกให้เราระวังพวกหลอกลวงเช่นที่ผมเพิ่งบอกคุณไปเมื่อไม่นานมานี้ ว่า QFS จะไม่เรียกเก็บเงินจากคุณอย่างแน่นอนอย่าหลงกลพยายามหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางโดยคนเหล่านี้สำคัญเพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการคือลบข้อมูลของคุณ ที่ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้ สร้างกลุ่มและทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะน่าเสียดายที่ผู้ที่ฟังวิดีโอเหล่านี้ ทุกคนต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือชุมชนบางแห่งที่พวกเขา พวกเขาให้ข้อมูล ผมบอกคุณทุกคนว่า ชุมชนของผมอยู่ที่นี่บน YouTube ติดตามผม และผมให้ข้อมูลกับคุณ หากคุณต้องการเข้าร่วม Telegram มีบัญชีลักซอทีวีบน Telegram ผมโพสต์วิดีโอ และบางครั้งผมให้ข้อมูล แต่พยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกหลุมพรางเหล่านี้โอเค สำคัญมาก เพราะสิ่งที่พวกเขาต้องการคือการเอาข้อมูล QFS ของคุณไป เพื่อดูว่าพวกเขาสามารถขโมยเงินควอนตัมจากคุณได้หรือไม่ ตามที่พวกเขาพูด แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจก็คือ ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกัน และหากมีคนขโมย QFS เงินของคุณไป ดิจิทัลเป็นไปได้มากกว่าคุณ ส่วนใหญ่แล้วคุณสามารถรายงานเรื่องนี้ได้และลบออกได้ พวกเขาจะเอาเรื่องนี้ไปจากบุคคลนั้น เพราะทุกอย่างคือการเชื่อมโยงกันแต่ถึงกระนั้น ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ปัญหานี้ทั้งหมดหลีกเลี่ยงการตกอยู่ในกับดักหลุมพรางและการหลอกลวงว่าสิ่งมีชีวิตบางชนิดอาจจะเป็นมนุษย์บางคนสามารถจะจับเงินสดบางส่วนได้ หากมีคนขอเงินจากคุณกรุณาหยุดทันที โปรดทราบว่าเรื่องนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ QFS ไม่เกี่ยวข้องกับเกซาร่าเงินของคุณ พวกเขาจะให้สั่งนั้นกับคุณพวกเขาจะไม่ขอเงินจากคุณจะไม่ขอให้คุณทำสิ่งนั้นโอเค มาดูข่าวกันดีกว่า บัญชีของคุณบอกไว้แบบนั้น มีเงินในบัญชีกองทุนอยู่แล้วเงินเชื่อมโยงกับใบสูติบัตรของคุณ ในวิดีโอก่อนหน้านี้ ผมได้พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ใบรับรองการเกิดของคุณมีหัวเรื่องว่า เป็นสิ่งรับประกันรับรองว่าคุณเป็นมนุษย์ ที่เกิดจากชายและหญิง ที่ไม่ได้เกิดขึ้น โดยการฝ่าระบบโคลนนิ่งที่ยังไม่ได้ถูกใส่ไว้ในที่นี้ โดยระบบบางอย่าง และที่คาบาลิสอันมืดมนเข้าใจว่ามันสำคัญว่า คุณเข้าใจหรือไม่ว่าการมีข้อมูลนั้น จากใบรับรองในใบสูติบัตรของคุณนั้นสำคัญมาก เกิดมาก็เพื่อที่จะได้มีเงินมาเลี้ยงตัวเองส่งมอบให้กับคุณและไม่ใช่ให้กับโคลนนิ่งของคุณ โอเค ระวังเรื่องนั้นไว้ด้วยนะ อ้อเขาบอกเราว่า QFS นั้น นอกจากจะเชื่อมโยง กับใบรับรองใบสูติบัตรการเกิดที่เกี่ยวพันด้วย การเกิดยังเชื่อมโยงกับการจำนองทุกประเภทที่คุณมีเงินกู้และอื่นๆ อีกมากมายหลายๆ อย่าง นอกจากนี้ นี่คือเงินของคุณที่ได้รับมาในช่วงเวลาหนึ่งตลอดชีวิตของคุณ ของชีวิตของเขาถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยในบัญชี QFS ของคุณ เงินทั้งหมดที่เรามีนี้ ที่เราสะสมไว้ในระบบธนาคารแบบดั้งเดิม เป็นกระจกเงาที่ถูกสร้างขึ้น ใน QFS และทั้งหมดนี้จะถูกส่งมอบให้กับคุณ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่แหล่งที่มาของชีวิตทั้งหมดได้ตัดสินใจแล้ว และฉันจะยังคงดำเนินการต่อไปด้วยข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ข้อมูลนี้ที่มาส่งถึงโต๊ะของฉัน ของบทบรรณาธิการและกล่าวระบุว่า ระบบกำลังทำงานดำเนินการอยู่ และไม่นานหลังจากนั้น ได้สะสมโบนัสไว้แล้ว ประชาชนทั่วไปจะถูกเรียกตัวให้ไปที่ศูนย์กลางของคันเกต ซึ่งที่นั่น พวกเขาจะได้รับบัตร QFS และสามารถเข้าถึงในที่สุดเข้าถึงความมั่งคั่งที่สอดคล้องกับพวกเขาได้โดยถูกต้อง โดยชอบธรรม เรามั่นใจว่ามีความชัดเจน กับข้อมูลที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนในการแจ้งเตือนนั้น การแจ้งเตือนเรื่องนั้น จะมีการประกาศให้คุณทราบว่า คุณต้องไปที่ศูนย์แคนเจ โดยทั่วไปแล้วธนาคารต่างๆ จะถูกนำมาใช้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าธนาคารกำลังทำเช่นนี้ นี่คือ สิ่งที่ธนาคารต่างๆ ถูกใช้ เพราะเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่มีอยู่แล้ว ที่ผู้คนรู้จักอยู่แล้ว และฉันจินตนาการว่าภายข้างใน จะมีสำนักงานธนาคารพิเศษให้โดยเฉพาะ เพื่อให้คุณไปที่สถานที่แห่งนั้นด้วย โดยใช้ชื่อของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และคุณติดต่อกับบุคคลนั้น และเจ้าหน้าที่คนนั้น ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป นายธนาคารคือบุคคลจากธนาคารเป็นผู้มีอำนาจได้รับอนุญาต และดำเนินการภายในธนาคารนั้นจะบอกคุณอย่างนี้ จะแจ้งให้คุณทราบว่าใครและใครอยู่ที่นั่น โปรดนั่งลงที่นี่คุณอยู่ตรงนี้ นี่คือบัตร QFS ของคุณเป็นตัวอย่างไม่ใช่ว่าด้วยบัตรใบนี้ คุณจะสามารถรับเงินจากระบบการเงินควอนตัมได้ และคุณจะบอกว่า แต่สิ่งนี้ทำงานอย่างไร และบุคคลนั้นจะแจ้งให้คุณทราบเรื่องนี้ มันเป็นอะไรที่ใหม่หมดเลยนะเป็นเทคโนโลยีระดับขั้นสูงที่ทรงพลังที่ใช้คอมพิวเตอร์ คุณมีพื้นหลังเงินที่บันทึกไว้ที่นั่น ซึ่งเป็นของคุณมีหน้าที่เพียงแค่ลงนามในเอกสารเหล่านี้เท่านั้น เอ็น ดี เอ คุณรู้ว่า เอ็น ดี เอ หมายความว่าอย่างไร ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้หมายถึงอะไร ไม่มีอะไรทำให้คุณได้รับสิ่งเหล่านี้ เอ็น ดี เอ นี้จะอนุญาตให้คุณรับเงินเหล่านี้ กองทุนและคุณต้องเงียบ คุณไม่สามารถบอกใครได้แม้แต่พ่อของคุณหรือแฟนของคุณหรือภรรยาของคุณใช่แล้วคุณมีอะไร ถึงใครก็ตามถึงเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของคุณศิษยาภิบาลของคุณบาหลวงของคุณหรือคริสตจักรไม่มีสิ่งเหล่านี้คุณจะไม่ยอมรับความเงียบสนิทนี้เลยคุณไม่สามารถเผยแพร่โพสต์บนเครือข่ายโซเชียลมีเดียได้เลย คุณไม่สามารถประกาศโฆษณาอะไรได้อย่างแน่นอน คุณต้องอยู่เงียบๆไว้ โอเคนี่คือ เป็นเรื่องสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้สักครั้ง เวลาที่คุณได้รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณได้รับบัตรอวยพรที่พวกเขาบอกว่าจะมีมูลค่ามากกว่าบัตรเครดิตแบบเดิมดั้งเดิม จากนั้นเพื่อให้คุณสามารถเข้าถึงความมั่งคั่งนี้ได้ คำชี้แจงระบุว่าเมื่อถึงเวลาเราจะขอให้คุณทุกคนลงนามในข้อตกลงการรักษาความลับดังที่ฉันบอกคุณไปก่อนหน้าเมื่อไม่นานมานี้ ไม่มีอะไรเลย เอ็น ดี เอ ดังนั้นเตรียมใจไว้ให้ดีได้เลย ในทางจิตวิทยาเพราะคุณไม่สามารถพูดอะไรได้ไม่มีอะไรเลย และบางครั้งมันก็คันภายในว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง และใครๆก็ต้องการที่จะพูดออกไป ที่จะแสดงความรู้สึกออกมาก็ทำไม่ได้ และจะไม่สามารถทำได้เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่องนี้ คุณจะเห็นว่าฉันจะเริ่มเท่านั้น พูดคุยถึงเรื่องอื่นไม่ได้แล้ว พูดถึงเรื่องนี้เพิ่มเติม โอเค ครับ เพื่อให้คุณทราบว่าถ้ามันไม่ดี คุณจะเห็นว่าผมจะพูดถึงแต่เรื่องอื่นเท่านั้น และผมจะไม่สามารถแต่หัวข้อนี้ได้อีกต่อไปเกิดขึ้น ผมจะพูดต่อไป เมื่อเวลาและโอกาสโมเมนต์มาถึงขอให้พระเจ้าพ่อแม่ ขอให้เป็นอย่างนั้น เร็วๆนี้ และขอให้คุณทุกคนสามารถรับมันได้เช่นกัน จากนั้นเราจะพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆ เพราะมีข้อมูลมากมายที่น่าสนใจจะให้ในเวลานี้เรากำลังมุ่งเน้นไปที่ทั้งหมดนี้ ความจำเป็นต้องการของชั่วโมงนี้สำหรับคุณคือ คุณต้องมีข้อมูลและเพื่อชีวิตจะไม่มาจับคุณโดยไม่ทันตั้งตัว เพราะความอุดมสมบูรณ์จะมาเยือนถึงบ้านของคุณ มันจะเคาะประตูบ้านคุณหรือเขาจะส่งคนมาให้คุณ ประเภทของการส่งการแจ้งเตือนบางอย่างหรือคุณจะได้รับอีเมลบางฉบับแล้ว คุณจะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร ดังนั้นสิ่งสำคัญคือคุณต้องมีข้อมูลสิ่งเหล่านี้ มาดูข้อมูลที่เราไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกัน เอ๊ะบอกว่าใช่ถึงตอนนี้แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อก็ตาม ตอนนี้คุณมีบัญชีที่มีเงินจำนวนมากรอคุณอยู่และเมื่อสิ่งนี้เริ่มต้นขึ้นแล้ว จะไม่มีทางหันหลังกลับได้จงตื่นตัวไว้อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับคุณ โอเคนั่นเป็นข่าวดี นี่คือข้อมูลที่ได้มาจากพอร์ทัลของจูเลียน ผมหวังว่าช่องคงไม่รำคาญที่พูดชื่อนั้น น่าเสียดายที่สุภาพบุรุษท่านนี้เป็นผู้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่ยอดเยี่ยม และด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงใส่ชื่อเขาไว้ในช่องนี้ เพราะพูดบางอย่าง วิดีโอหลายรายการที่เราเผยแพร่ในช่องนี้มาจากสุภาพบุรุษท่านนี้ หวังว่าคงไม่ใช่ เพราะเรากำลังพูดถึงสุภาพบุรุษท่านนี้ ดังนั้นหากคุณได้ยินอะไรสักอย่างคุณคงรู้แล้วว่า ผมไม่สามารถพูดชื่อเต็มได้ ถ้าคุณดูจนจบวิดีโอนี้ ผมอยากจะขอบคุณคุณ ฝากความคิดเห็นของคุณไว้ได้เลยเราอ่านทุกอย่างที่คุณเขียน และเราจะพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันในช่อง YouTube OnesEco Plus แปลเสียงภาษาไทย คลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ พบกันใหม่ครับ